สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับสมพงษ์รถยกนะคะ ตอนนี้มายกรถที่เขาพลึงนะคะพอดีรถ พลิกคว่ำตกข้างทางนะคะ แต่อันนี้ได้วินตั้งขึ้นแล้วนะคะ ตอนแรกมันหงายท้องอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะดึงขึ้นมาค่ะ ทีนี้มันมีเสาไฟอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะต้องใช้รถที่คันโต่ง เพื่อไม่ให้เวลาดึงขึ้นแล้วท้ายมันไม่ปัดไปฟาดกับเสาไฟนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกลับรถมานะคะ นั่นนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ มันมีเสาไฟอยู่ตรงท้ายรถนะคะ คือด้านด้านที่ตรงเสาไฟมันไม่พังนะคะ เราก็ต้องแบบ ยกให้รถลูกค้าเสียหายน้อยที่สุดนะคะ ก็จะช่วยๆกันโต่งช่วยๆกันดึงขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้ท้ายไปฟาดเสาไฟแล้วมัน เกิดความเสียหายต่อเนื่องค่ะ อีกคันดึงท้าย อีกคันดึงหน้านะคะ การยกรถของเรานี่จะรักษารถ ลูกค้า ให้เสียหายน้อยที่สุดนะคะทุกคน ดึงท้ายหนึ่งคัน ดึงหลังหนึ่งคันนะคะ นั่นนะคะ มันก็ จะค่อยๆขึ้นนะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบดึงข้างๆขึ้นนะคะทุกคน ถ้าดึงท้ายหรือว่าดึงหัวเงี้ย ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ ถ้าดึงท้ายหัวก็จะไปฟาดเสาไฟ ถ้าดึงหัวท้ายก็จะไปฟาดนะคะ เราก็จึงต้องใช้รถสองคันดึงโต่งเพื่อที่จะแบบ ขึ้นแบบไม่เสียหายต่อหน้านะคะ ค่ะ ขึ้นมาบนถนนแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ ขึ้นมาบนถนนเรียบร้อยแล้วค่ะ จุดที่เกิดเหตุลงไปมันเป็นเสาไฟอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลยต้องแบบดึงให้มันแบบเสียหายน้อยที่สุดนะคะทุกคน นี่นะคะ คันที่กู้วินเมื่อกี้นะคะ ยกไปจัดส่งอู่นะคะ ที่จังหวัดแพร่นะคะ
อะไรใครมาอีกแล้ว กันหมด
นี่นะคะ ก็ขึ้นจากที่เกิดเหตุเขาพลึงแล้วค่ะ จัดส่งแพร่ค่ะ อันนี้แวะจุดพักรถเขาพลึงก่อนนะคะ จัดระเบียบรถอีกทีหนึ่ง เช็คว่ารัดล้อดีอะไรไม่ดี แวะ เช็ค ดูตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ กระบะข้ามที่แบบที่ที่ที่บุบยุบนี่มันโดนเสาไฟฟ้า ฟาดกับเสาไฟฟ้านะคะทุกคน นั่นนะคะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวเขาพลึงนะคะ เลี้ยวเข้ามาแล้วค่ะ นี่นะคะ จุดชมวิวเขาพลึงอุตรดิตถ์ค่ะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็นำรถไปส่งที่จังหวัดแพร่นะคะ รถขับเคลื่อนไม่ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ